โอเค สวยมากเลย
สวยมากเลยจ้า มากที่แวะเข้ามา
เอากระเป๋าเนี่ย
คุณนพสินก็สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ คุณแม่สริการก็สวัสดีรานสวัสดีค่ะ มาส่งกำลังใจจ้า คุณแม่สำรองก็สวัสดีคุณนพสินนะคะทักทายกันเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อน
ขอบคุณคุณหนูเรียบชมพูพื้นนะคะ คุณแม่สคานก็สวัสดีคุณแม่สำรองนะคะ น้องเอิญเอิญ เสียงเสียงน้องเอิญเดินหัวเราะ ค่ะทักทายกันเด้อจ้าเด้อคุณไก่หมูก็อยู่ทางภาคเหนือเนาะจ้ะเนาะ เฮงเฮงปังปังเด้อคุณเฮงเฮงปังปังเช่นกันนะคะ คุณแม่ที่ภาษาอังกฤษคุณแม่ ชื่ออะไรเนาะ คุณแม่สคานก็สวัสดีคุณแม่สำรองนะคะสำรองมีแต่หลานชายเนาะ แม่ล้อมดาวก็มีแต่มีหลานชายไม่ได้อยู่ด้วยจะมีแต่หลานสาวอยู่ด้วยค่ะแม่สำรอง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจ้า เสียงแจ๋วแจ๋วแจ๋วต้องคุยกับเขาตลอด เด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆทุกท่านทุกคนแม่ล้อมดาวก็จะดื่มกาแฟด้วยเนาะ มาดื่มกับแม่ล้อมดาวนะคะเพื่อนๆทั่วโลกน้องจะไม่อยู่เฉยน้องจะคุยอยู่ตลอดเวลา เนี่ย ถ้าให้นั่งด้วยก็อย่างนี้อ่ะสวัสดีเลยจ้า
ดูที่แดดดูร้อนแดดดูที่แดด
คุณสคานปัญญาก็ขอบคุณมากๆเลยจ้าคุณแม่สำรองสู้ๆค่ะขอให้เฮงๆก็
แดด แดดร้อน
มีแต่หลานชายโอ้จ้าจ้าจ้ามีแต่หลานชาย <laughs> คุณแม่อีก
เดี๋ยวปู่ชาร์จให้ก่อน
ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเนาะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจแม่ล้อมดาวนะคะ
เนี่ยชาร์จดู ปู่ชาร์จให้ก่อน
ขอบคุณมากๆซึ่งกันและกันจ้าขอบคุณมากๆเลยจ้า แม่ล้อมดาวก็คุยไม่เก่งเนาะ ไม่รู้จะคุยอะไรถ้ามีเพื่อนๆแวะเข้ามาเพิ่มพลังบวกให้เนาะ แม่ล้อมดาวก็ขึ้นก็กลัวจะไม่มีเพื่อน น้องเอิญเอิญ เสียงเสียงน้องเอิญเดินหัวเราะ <laughs> น้องเอิญเอิญไม่ใช่ธรรมดามาทานกาแฟกับแม่ล้อมดาว
ให้ไปไหน ให้ไป
อร่อยมากๆเลย คุณแม่สำรองสายสนอ
ให้ไปไหน ให้ไป
โอ้ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้าแวะเข้ามา ให้กำลังใจ สวยมากเลย คุณนพสินก็น้องคุย
หนูน่าดู
ใช่จ้ะ น้องคุยเก่งมากค่ะ คุณนพสิน มาดื่มด้วยกาแฟด้วยกันค่ะ คุณแม่ คุณอินทรี ดื่มกาแฟด้วยกันจ้า <laughs>
ยาย
หืม
หนูเอาดู
มากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้ะที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ
ไปกวนยายทำไม
เสียงร้องไม่ได้ เสียงร้องไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายลงแล้วค่ะ
จะไปกวนยาย
เดี๋ยวคุณยายลงแล้ว เดี๋ยวคุณยายลงแล้ว นาฬิกานี้ก็ไม่ตรงแต่เนาะ ขอล้อมดาวก็ไม่มีเวลาดูสิ ว่าจะขึ้นแป๊บหนึ่งเนาะ คุณตามาเอาออกไปหน่อยสิคะ
ว้า ว
คุณตาขา คุณยายทุกท่านสิ
สวัสดีค่ะคุณจัน
คุณยายทุกท่านทุกคน
น่าน่า
โลกนะคะ วันนี้ล้อมดาวใจรักก็ออกมายืนยันตัวตนสัก สิบยี่สิบนาที แม่ล้อมดาวก็
แม่ แม่โง่นะ
นานแล้วเนาะ แม่ล้อมดาวก็ไม่เห็นท่านเลย ไม่ไม่รู้รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณจิต คุณสคานก็อีก หนึ่งนาทีจ้า อ๋อ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณแม่สคาน
คุณจ๋าหนูขนม
ล้อมดาวอ่านไม่ได้ทุกคอมเมนต์ก็ต้องขอโทษขออภัยค่ะ ขอยาย สวยมากเลย คุณนพสินก็น้องคุย
หนู
ใช่จ้ะ
น่าดู
น้องคุยเก่งมากค่ะ คุณนพสิน แม่สำรองก็เดินทางปลอดภัยค่ะ แม่สำรองก็บอกคุณนพสินเดินทางปลอดภัยนะคะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปของยาย
มา ขอบคุณมากๆที่มาส่งกำลังใจให้แม่ล้อมดาวเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณแม่สำรองเป็นยังไงบ้างคะ ดำนาเสร็จแล้วเนาะ หวานเอาเนาะ ไม่ได้ดำเนาะ คุณแม่สำรองเช่นกันนะคะ คุณแม่สำรองก็คุยโจ้เลยน้องเอิญเอิญใช่จ้ะ น้องเอิญเอิญจะคุยเก่งมาก
น้องอื่นอื่นน้องอื่นอื่น
อีก
เดี๋ยวปู่ชาร์จให้ก่อน
ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเนาะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจแม่ล้อมดาวนะคะ
เนี่ยชาร์จอยู่ ปู่ชาร์จให้ก่อน
ขอบคุณมากๆไลฟ์นานเนาะสิบนาที <laughs> สิบยี่สิบนาทีแม่ล้อมดาวคิดว่าเนาะถ้าน้องยัง
แดดร้อน แดดร้อน
กวนอยู่ยัง แม่ล้อมดาวแตะไม่ได้เลยพึบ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 เลย เครื่องแม่ล้อมดาวดีมากเลย ขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณคุณสักคารปัญญาวงศ์นะคะ แล้วก็
คุณตาหนูกินขนม
คุณตาไป
อืม
น้องเอิญเอิญก็อยู่ข้างๆนี่แหละจ้า ไม่อยู่ ไม่อยู่ สุขหรอกเนาะ <coughs> พ่อพ่อมาเอาไปก่อน
มาเล่นมาเล่นก่อนมาเล่นก่อนมา
ไปไป ให้ เฟซบุ๊ก ได้เห็นเนาะ สวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดี เอ ไอ สวัสดีเพื่อนๆทั่วโลก คุณยายทุกท่านสิ
สวัสดีค่ะคุณจัน
คุณยายทุกท่านทุกคน
น่าน่า
ช่องล้อมดาวใจรัก ช่องน้อยๆของล้อมดาวใจรักนะคะ วันนี้ก็ออกมายืนยันตัวตน มามา เออ แม่สำรองเตะให้แม่ล้อมดาวทีซิยี่สิบนาทีหรือยัง โอ้ น้องไม่ขึ้น อย่างนี้แหละแม่ แม่ล้อมดาวไม่ได้ขึ้นก็อย่างนี้แหละ เขาก็จะอย่างนี้ ก็อย่างนี้แหละค่ะ คุณสักครานปัญญาวงศ์กำลังรับชมนะคะ <coughs> คุณสักครานกินมั่ง คุณยายสำรองขอได้ไหม ได้ไหมคะ
ได้
ได้ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ทักทายกันด้วยจ้าเด้อ คุณไก่หมูก็อยู่ทางภาคเหนือเนาะจ้ะเนาะ
ไอ้ดีเฮ้ยเฮ้ย
เฮงเฮงปังปังเด้อ คุณมากๆเลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้ะที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาส่งกำลังใจให้แม่ล้อมดาวเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ให้ เฟซบุ๊ก ได้เห็นเนาะ สวัสดี เฟซบุ๊ก สวัสดี เอ ไอ สวัสดีเพื่อนๆทั่วโลกจ้าจ้าจ้า
ไหนดี
คุณแม่สำรองก็ให้หัวใจแม่ล้อมดาวเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณแม่สริการโชคดีมั่งคั่งก็แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า ทุกท่านทุกคนนะคะ จ้า แม่สำรองดูให้แม่ล้อมดาวทีจ้า นพสิน คุณนพสินรู้สึกจะอยู่ทางใต้เนาะ ใช่ไหมคะ คุณนพสินอยู่ทางใต้เนาะขอบคุณน้องๆจะไม่อยู่เฉยน้องจะคุยอยู่ตลอดเวลา